ผู้บริหารบริษัท Au Emmaline Real Estate เตรียมส่งเสริมเกษตรกรปลูกกระท่อม สร้างงานสร้างอาชีพ ผู้บริหารบริษัท Au Emmaline Real Estate จำกัด เตรียมส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชกระท่อม เพื่อนำมาแปรรูปเป็นยาบำบัดโรคหลายโรค ผู้ช่วยศาสตราจารย์อรุณฉายเตมียเวทประธานกรรมการบริษัท Au Emmaline Real Estate กล่าวว่าหลังจากศึกษาวิจัย พบว่าพืชกระท่อมสามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายชนิด โดยเฉพาะยา เครื่องดื่ม และอาหารเสริมที่มีมูลค่ามาก ทางบริษัทจึงส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกกระท่อมคุณภาพเกรดพรีเมียม เพื่อนำไปแปรรูป โดยทางบริษัทจะดูแลคุณภาพให้ได้กระท่อมที่มีคุณภาพดีที่สุด ตั้งแต่ขั้นตอนการคัดเลือกต้นกล้ากำหนดปัจจัยการผลิต และรับซื้อใบกระท่อมคืน ในราคา ห้าสิบถึงสองร้อย บาท เน้นแปรรูปเป็นยาบำบัดโรค อาทิบำบัดผู้เสพยาเสพติด ซึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกานำกระท่อมมาแปรรูปเป็นยาบำบัดโรคหลายโรค
ทางเรานะคะเห็นว่าพืชกระท่อมสามารถพัฒนาไปเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายตัวนะคะโดยเฉพาะไปเป็นยาเครื่องดื่มหรือว่าอาหารเสริมนะคะโดยเฉพาะยาเนี่ยมีมูลค่ามหาศาลค่ะทางบริษัทของเรานะคะก็ส่งเสริมการปลูกพืชกระท่อมคุณภาพเกรดพรีเมียมนะคะแล้วก็มีแผนที่จะเอาไปแปรรูปไปเป็นผลิตภัณฑ์หลายๆตัวนะคะอย่างเช่นเครื่องดื่มอาหารเสริมนะคะเครื่องสำอางอาหารแล้วก็ยาค่ะ
งานวิจัยของต่างประเทศเองเนี่ยมีมาช้านานแล้วของไทยเองก็มีมาช้านานแล้วว่ากระท่อมเองเป็นสมุนไพรที่มีคุณภาพ และอุตสาหกรรมยามีความต้องการมาก ทั้งงานวิจัยแล้วก็สิทธิบัตรของญี่ปุ่นของสหรัฐมีเยอะแยะไปหมด วันนี้เราต้องการสร้างมูลค่ากระท่อม